สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันอังคารที่สิบเก้านะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเจอเสี่ยมาดอยู่ตลาดนัดเสี่ยมาดครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดียังเมื่อเช้าวันนี้เจอกันอยู่ไสครับมื้อนี้
เอาบ้านนาฝายครับ ตลาดนัดบ้านนาฝาย
ครับตำบลนาฝายเนาะ
ครับผม
อำเภอเมืองชัยภูมิบอกพี่น้องเนี่ยครับว่าตลาดตั้งอยู่ตรงไหนครับพิกัดอ่ะ
อ่าก่อนที่ฮอดราชภัฏนะครับ
อืมออกจากตัวจังหวัดอยู่ประมาณจากบ่กี่กิโลเนาะ
ก่อนจะถึงราช ครับ เมื่อกี้กิโลครับประมาณห้าหกโลเลยครับ
บ่ได้คุยกับเสี่ยมาดหลายนัดแล้วครับวันนี้มาเจอเสี่ยมาดเอางัวงามมาว่าเสี่ยมาดได้เบิ่งงัวงามเหมือนกันปะ
ครับ
อ่ะเสี่ยมาดนำเสนอ สินค้าของเสี่ยมาดเลยครับ
เป็นแม่สาวครับแม่สาว
เท่าไหร่ครับอายุเรา
อายุกับปีกว่าๆเลยแหละครับ
เป็นบ้านๆนะเสี่ยมาดเนาะ
ครับเป็นว่าเป็นบ้านเขาครับ
แต่ว่าเนื้อหนังแสดงเราอยู่ครับนะแข้งขาดีหางเลือกหางยาวเครื่องผ้านะครับ
ครับ
ปีกว่าๆเนาะ
ครับผม
ปีกว่าๆเอาไปเลี้ยงนะครับนะ
เนี่ย
เสี่ยมาดเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สิบแปดครับ
สิบแปดล้มทรงนะครับ
รวมทรงครับว่าไก่ทรงฟรีครับ
ร้อยกิโลถอยแล้วเสี่ยมาดเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงที่ไหนครับมาเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ห้าศูนย์ห้า สองหกเก้าหกครับ
อ่าพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงยังคอยโทรหาเสี่ยมาดได้ครับเด้อเสี่ยมาด งามของเราอยู่ตอนไหนครับ งามอยู่ อืม เป็นเสียกแล้วเนาะเนี่ยเสี่ยมาด
เป็นเสียกแล้วครับ จุงได้ครับ
เออ ส่วนเขาแล้ว
ช่วงนี้กำลังขายดีงัวน้อย
ซ้ำหน่อยสิครับ
ครับหัวสาวหัวไม่น้อย
เอาอันนี้คือตามประสบการณ์ของ
กับหัว หัวหมันครับ
นายห้อย
พอดีเข้าเขตเขตปีใหม่ เขตปีใหม่ วันนี้ฮอดปีใหม่หัวน้อยหัวเนี่ย
อืมอืม
หัวเนี่ยอ้วน
เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้มันใกล้เทศกาลหยุดหลายมื้อเนาะเสี่ยมาดเนาะ
ครับ ครับแมน
ครับ
นี่เป็นหัวสาวหัวน้อยๆนี่เนี่ยเพราะว่าเขามาซื้อให้พ่อแม่เขา
ครับ
แม่เขามาจากกรุงเทพก็ไว้ไปหาหัวน้อยให้เลี้ยงให้โต
คนละคนก็ได้โบนัสเนาะได้โบนัสได้อย่างนะครับ
เนี่ย แมน ครับ กับหัวเนี่ยหัวเนี่ยขายดี
เอา เบอร์โทรอีกรอบด้วยเสี่ยมาด
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
เบอร์เสี่ยมาดได้ครับเด้อคอยโทรหาเหรอมันมาเด้อเสี่ยมาดเด้อ
ครับโทรได้ ผู้สาวโทรมาเด้อ
ฮะ
เอาแต่ผู้สาวดอกโทรมาผู้เฒ่าบ่เอาดอก
โอ้ยคนรูปหล่อที่ละเนาะ <laughs> เสี่ยมาดลูกดึงเมียสามเด้อครับเด้อเสี่ยมาดนะ
ครับยังเอายังได้อีกอยู่ครับได้อีกอยู่
พูดหล่อยังหายอยู่แล้วว่า
ได้อีกอยู่ ยังมีไอออเดอร์อีกผู้นึงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยให้อีกผู้นึงท่าน
เฉพาะเพิ่นเฉพาะเพิ่นหาขายหัวบ่มีมือหยุดเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงัว น้อยงัว
น้อยไปเลี้ยง
รุ่นของ
ลูกน้อย
แม่บนจากหนองบัวขาวนะครับ
เอานมยางดีแล้ว
สองสองตัวนุ่มน้อยนี่หลายเท่าไหร่นะพ่อ
สองตัวเราไว้ไว้สองหมื่นบ่หลาย
ตัวละ สองตัวนี้สองหมื่น
เออ ตัวนี้กับหมื่นสี่พันเนี่ย
อ้าวตกตัวละหมื่นด้วยครับเนี่ย ลาสองลานะ เอ้ยตกตัวละหมื่นครับ อันนี้นะพ่อเท่าไหร่นะสาวเท่าไหร่
ตัวนี้หมื่นสี่
หมื่นสี่
ราคาห้องเปิดไว้
ตามคุณภาพสินค้านะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็แสดงเราอยู่ครับนั่นตัวใหญ่อยู่ เพื่อพี่น้องอยากได้บักลาน้อยสองตัวนี้เอาไป เลี้ยง สองตัวสองหมื่นไปส่งได้บ่ละพ่อสองตัวสองหมื่นนะครับ
ได้ได้ได้ผมมีปัญหาเลี้ยงมันอ่ะ
เนาะ วางได้พี่น้องค่อยโทรหาเราได้ครับมาพ่อเอาเบอร์มา
ส่งเลยเบิดละ ศูนย์หกสาม
ครับ
ห้าแปดเก้า แปดสองสามหก
พ่อ
พ่อพงแม่บนหนองบัวขาวครับ
บ้านหนองบัวขาวครับ อาพี่น้องยังค่อยโทรหาคุณพ่อเราได้มาสามตัวมื้อนะครับ
ครับ หัวแดง
หัวหัวบ่ได้มีเขาด้วยครับเด้อนี่เอาลงรถยากเลยเลยบ่ได้ลงรถ
ผมมีเขามันหูหูดอก
ครับ มันหมานเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลาย มาเจอห้อยบุญถึง
ครับผม
ครับมาเยี่ยมตลาดน้องห้อยบุญถึงเนาะ
ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม
หวัดดียังมื้อเช้าน้องห้อยบุญถึงเด้อครับ
ครับผมครับ
ได้งองามมามื้อเนี่ย
ครับผมได้นางนางมาสองนางครับผม
ครับ ห้อยเอาตัวใหญ่นี่ก่อนมา
อ่าตัวใหญ่นี่ อายุสิบสี่ย่างสิบห้าเดือนครับผมตัวนี้ เป็นลูกอ่าเอสที่หาสองศูนย์ครับ แต่บ่มีใบนะครับเด้อแต่การันตีครับ
หัวโล้นแล้วนี่ครับ
หัวหัวเฮ็ดเขาครับผม
หัวโล้น อืม
ครับ ตัวนี้เฮ็ดเขามา
เฮ็ดเขามาแล้ว
ครับผมเชื่องมารยาทดีครับนิสัยดีครับ
ไอ้ปิ่นเมาแล้วนะครับเนาะ
ครับเป็นครับผมจูงได้ลามเลยเลยครับ
โอ้ร้อยเท่าเด่นห้อยบุญถึงว่าเรา
ตัวนี้ประมาณร้อยสามสิบอยู่ครับ
ครับ
ครับ
ติดดำติดบดไว้นึงบ่ครับนะ
ติดติดครับติดเครื่องครับครับคอดำหูดำหูดำนี่ครับผม
ติดหน่อยนึงเนาะห้อยเนาะ เออเราอ่อน นิสัยดีด้วยครับเนี่ยเราให้จับให้บายอยู่เออเท่าไหร่ครับมองว่า
ครับ บดบดดื้อครับ อ่าผมเปิดราคาไว้ยี่สิบแปดหาร้อยครับสองหมื่นแปดพันห้า
ราคาเปิดต่อครับ
ครับราคาเปิดในต่อรองครับผม
ครับ เอาลาตัวนี้ที่ไหนครับลาน้อย
ลาน้อยนี่ หมื่นสามพันห้าราคาเปิดครับผม
ประวัติได้ครับห้อย
ประวัติเป็นลูกบ้านๆเขาครับผมเป็นลูกผสมลูกพาครับบาซินผสมบามันครับ
อ๋อ พี่น้องผู้ใดอันไปเห็นงานทั้งไก่นะห้อยเนาะ
ครับผมครับ
ได้โบนอกโบนัสกลับมาบ้าน
ครับสะสมไว้
เพื่อว่าซื้อให้ผู้เฒ่าเลี้ยงอยู่บ้านนะครับเลย
ครับไม่มีให้หานมนะครับเด้อครับงวดสามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนครับนิสัยดีครับ
เออ ครับ ไปโทรหาห้อยบุญถึงห้อยบุญถึงคอเบอร์นะครับมา
ครับเบอร์โทรกับศูนย์หกสาม เจ็ดแปดศูนย์สองแปดสี่หนึ่งครับผม
ห้อยบุญถึง
อีกเบอร์หนึ่งกับศูนย์แปดห้าหกสามเจ็ดหกเก้าห้าหนึ่งครับหมดครับ
คันบ่ไก่หลายก็ไปส่งให้พี่น้องเนาะห้อยเนาะ
ไปส่งฟรีครับในระยะร้อยโลครับผม
ครับผม
ครับผมครับ
ห้อยบุญถึงให้มันมาน
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผมครับครับพี่น้องเคยโทรหาห้อยเราด้วยครับ
ครับ ครับผมครับ
น้ำของเราอยู่ครับ
ตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่สองหมื่นแปดพันห้า
ทั้งสอง
มันสมเท่าใดคุยกันอีตัวนี่ให้เท่าใดนี่ หมื่นสามนี่ว่าไว้เนี่ยให้เท่าใดเออ
หมื่นสองพันห้าร้อยว่ากับผู้เฒ่าน่ะ
นิสัยดีบ่มีไห้หานมเนี่ย เนี่ยตัวนี้เป็นตะเลี้ยงตัวแม่มันใหญ่ครับเนี่ย
แม่แม่ตัวนี้มันจะเลี้ยงไหมแม่
เนี่ยตัวนี้เป็นตะเลี้ยงผู้เฒ่าเป็นใส่หมูถือใบบ่ไห้หานมครับ
แข้งขาเดียงเรานะครับ
พอดีคอยไปเจอ คอยไปเจอพอดีอัน เขาไม่มีเรียบร้อย เขาเป็นคน ล้มช่อง
ตัวนี้ผมมาเสียน้ำพันสองพันครับ
เกษตรกรซื้อเลี้ยงได้ง่ายๆ
แต่ดีพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงบ้านๆเลยครับเรื่องของห้อยเคียนนะครับบ้านของนกเขาเนาะห้อยเนาะ
ครับ
อยู่ใกล้ตลาดนี่แหละครับได้มาสองโคมมันบอกครับ
มาสองโคม
เดี๋ยวเด้อครับห้อยลาตัวนี้ลูกเขาตัวใดนะ
ลูกเขาโตนี่นะครับส่วนกันอยู่นี่
ก็บักลาน้อยนะยืนอยู่นะ
ครับ
เออแม่โอ้นี่นี่นี่ ผ่านจากตัวแล้วเนาะในห้อยเคียน
ตัวเดียว นี่ลูกตัวแรกเขา
อันนี้เขาคืออ้วนแท้เป็นเขามีท้อง
เขากินหญ้าครับเขากินหญ้าดีหลาย
โอ้กินหญ้า
ดีหลาย
แม่นไทยบ่ครับนะ
ไทยกลาง
ไทยกลาง
บ่มาถึงกับไทยกระโดนเป็นไทยกลาง
ไทยกลาง
ถ้าเขาออกลูกอีกตัวที่สองที่สามเขาจังที่สุดไงเขาที่มีคนนี้คืออีกหลาย
อ๋อ ห้อยเขียนเท่าไหร่ครับครบในแม่ลูกอ่ะ
พันไม่หมื่นเก้าเนี่ยครับก็ต่อรองกันได้
สองตัวหมื่นเก้า
เป็นลูกเขาเป็นตัวผู้
ลูกเป็นบักลาน้อยได้มาจากที่ปสี่เดือนนี่แหละนะครับนะ
ครับที่สี่เดือนกว่าประมาณนี้แหละ เนี่ยเล็กน้อย
กินยาจนอ้องอ่องป่องในท้องแล้วครับพ่อ
หญ้ากินฟางดีหลาย
เครื่องดำนะครับเด้อ มาห้อยเขียนได้เบิ่งอีกมาคมหนึ่ง
แม่สีนวลเขาเอิ้นนวล
อันนี้แม่สีนวลลูกก็เป็นผู้น้อย
ผู้อีก
อันนี้คือที่พานลูกมาแล้วโตสองตัวแล้วมั้งครับ
นี่เป็นตัวสองนะยืนอยู่น้ำกันนะ
เออรอบได้ไปตัวสามเนาะ
ครับเขาท้องที่ได้เคยเป็นตัวสามแต่ท้องว่างทุกตัวว่าท่านได้ทับ
ท้องว่างเท่าไหร่ล่ะครับว่าไว้นะ
ไม่ได้ว่าไว้สาวพันหนึ่งสองหมื่นหนึ่งพัน
เพราะว่ามันตัวใหญ่เนี่ย
ครับก็ต่อรองกันได้ละก็ห้องไว้เพื่อต่อนั่นแหละ
ครับกับร้อยกิโลถอยได้ครับราคานี่เราไปส่งให้ มาห้อยเชียนเพื่อพี่น้องอย่าได้ไปเลี้ยงไปธุระปะปังเบอร์นะครับมา
ศูนย์แปดแปด
ครับ
สี่แปดสามหกศูนย์แปดแปด ครับถ้าพ่อไก่กับพ่อส่งได้ครับแฟนขามเขตไปแน่ผมกับผมมีเวลาเพราะว่าผมก็มีงัวฝูงเลี้ยงน้ำคือกัน
อืมออกจากนี้ครับกลับไปเลี้ยงงัวต่อเนาะครับเนาะครับอ่ะพี่น้องไปโทรหาเรามันหมานเด้อห้อยเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆ พ่อมาว่าได้มงงัวมานะครับ
มาแล้วมาได้ล้างเหล่ามา
โอ้
ล้างเหล่าพอได้ช่วยเมื่อนั้นไปในท้องนี่ไงพอได้ช่วยกินดีหลายแล้วมาฟังวันนั้นเมื่อจมล้างเบียร์ล้างเหล่าขึ้นรถช่วย ตายบนหลายๆครับไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยตั้ง
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งหัวของคุณพ่อสมานมื้อนี้ได้มาสามสาวนะพ่อเนาะ
ครับ
สามสาว
มาสามสาว
อายุที่มันเฉลี่ยเท่าไหร่นะคุณพ่อปีกว่าๆแต่
โอ้ประมาณปีกว่าครับมูลเนี่ยมันปีกว่า
ลาตัวนี้ก้อนลาตัวไหนนะครับนะ
โอ้ล่ะตัวไหนตัวตัวไหนผมว่าจะเอาสิบหกห้าร้อยครับตัวนี้
สิบหกห้าร้อยราคาเปิดได้ครับเด้อบวกห้าร้อยเอาไปเลี้ยงนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น ครับเอาไปเลี้ยงแหละ
ไปเลี้ยงครับ
ต่อรองกันได้คือเขา
เนื้อหนังเดียงเราอยู่ครับนะ
อันถ้าบ่อยู่ไกลประมาณตามร้อยโลแล้วมันนี่ส่งพี่
อันนี้สิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อยครับ
ตัวกลางนี่พ่อสมานเนาะ
ตัวกลางหมื่นแปดห้าร้อยครับตัวกลาง
เนื้อหนังหนาวกัน
แม่นครับตัวกลางกับมันคนคนละหนังครับ
อืม
ตัวกลางกับตัวอันไทยราคาเดียวกันครับ
เท่าไหร่นะพ่อสิบ
รายละรายละหมื่นแปดห้าร้อยครับ
สิบแปดห้าร้อย
แม่นครับ
เป็นเสียกเป็นนี่บนรอบบ่ครับ
แม่นแม่น ผูกเป็นครับผูกได้จูงได้แล้วมัน มันต่ำกันกันเลยตัวนี้เลยผูกไปสิหรอกมันมาคนละหมอง ผูไทยมันมาแตะมันตัวนี้มาแตะมัน
ส่วน ส่วนเขาบนเราบ่พ่อทั้งสามตัว
แม่นครับผลเขาเบิดแล้ว
ครับ
ผลเขาเบิดทั้งสาม
เอาราคา พอฟังของเราอยู่ครับนะ
ครับมันหน้าตามันกับคนละอย่าง
ครับ
กับตัวผู้ไทยนะ
ครับ
ผู้ไทยก็
มาเบิ้งมาเบิ้งน้ำกันก็พ่อมาครับมาเบิ้ง ลาตัวนี้พ่อสมานละห้องสิบหก
สิบหกห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
แม่นครับ
ครับต่อรองได้เลยครับเนี่ย
ครับ
ครับนะครับ ส่วนลาสองตัวนี้
นี่รายละสิบแปดห้าร้อยครับมูนี่
มันแดงเข้มเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับเดี๋ยวมันคนละหนัง
แดงเข้ม
ว่าคนละอย่าง
กับลาตัวนี้หัวโล้นนะครับ
ครับหัวโลดประมาณ
ลาตัวนั้นก็เขาโพน้อยนึง อายุพอๆกัน
ครับพอๆกัน
เพื่อพี่น้องอยากเบิ่งของจริงอยากดูของจริงบ้านพ่อสมานบ้านนายอินแต่ง
แต่ว่า ครับแต่ว่าตัวนั้นมันก็ใหญ่กว่าตัวนี้อยู่
อืม
ยกคู่กับ
รถหลายอยู่
ครับรถหลายๆอยู่ครับ
ครับบ้านนายอินแต่งตำบลภูเลนคาอำเภอบ้านเข้าชัยภูมิ
ยกคู่ ครับ
ส่วนเบอร์ ตามนี้ได้ครับถ้าจะคุยกับพ่อสมานก็เบอร์บนศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สอง
ครับ
ถ้าเบอร์ที่มีไลน์นะพ่อเนาะก็
ครับ
ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า
ครับเบอร์มีไลน์ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
เมียนครับ
น้ำของเราอยู่ครับ เนื้อหนังดีของเราอยู่ หรือถ้าพี่น้องอยากเบิ่งของจริงถ้าอยู่ใกล้มืออื่นพ่อสมานไปตลาดบ้าน ข่าวนะพ่อเนาะ
ครับ
ตลาดบ้านข่าวหรือบ้านหนองบัวขาวได้ครับไปเจอพ่อสมานได้ มือเราก็จะเอาหกรอบพุ่นเนาะไปอ่ะ
ครับกันจะนั่นก็เอา
มือถ้าเหตุการณ์ปกติผมก็ที่แวะไปเล่นน้ำได้พ่อเด้อมือนะ
ครับผมครับครับ
ครับเดี๋ยวค่อยไปเจอกันเด้อครับเด้อ
ครับ
พี่น้องก็ได้ครับมืออื่นถ้าเหตุการณ์ปกติ ถ้าอัพได้ปกติผมก็ที่ไปบ้านข่าวอยู่มืออื่น
ครับ
เพราะว่าพี่น้องนายห้อยเพิ่นถามหาหลายคนอยู่ครับทั้งพูดก็ได้ เดี๋ยวที่พาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับของห้อยห้อยเนี่ยมาจากหนองบัวแดงนะครับเนาะ
ครับผม
มาจากหนองบัวแดงอันนี้เป็นงัวสาวบ่ครับนะ
ครับงัวสาวครับ
สาว ท่านได้ผสมหรือยังครับ
บอครับยังมัน ยังมันได้ผสมเลยครับ
ช่วงนี้พี่น้องเพิ่นเอางัวนุ่มงัวสาวไปเลี้ยงกันเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับผม
ช่วงไหนครับ แต่ว่าใกล้ๆที่ขึ้นแล้วเนาะห้อยเนาะ
ครับใกล้แล้วล่ะครับ
เป็นงัวสาวอันนี้หัวโล้นได้ลานนะครับ
เออหัวโล้นครับ
ครับเป็นลูกกันบ้านเนาะครับเนาะ ลูกกันบ้านเท่าไหร่ครับห้อยเปิดไว้
เปิดไว้ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามเป็นราคารวมส่งนะครับ รับประกันทุกอย่างนะห้อยเนาะ
ครับผม
รับประกันอันนี้เรา เป็นเสียกกันเลยครับเนี่ยส่วนเขาแล้ว
เป็นเสียเกิน
ยี่สิบสามมาห้อยคอเบอร์นะครับมาเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงครับ
เบอร์ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสามเก้าแปดเจ็ดหกหนึ่งครับ
โทรตามเบอร์นี้เลยครับเด้อ
ครับผม
อีหลานี่เครื่องแดงนะครับ เดี๋ยวมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวสามารถสรุปนะครับเมื่อน่ะสรุปได้ว่า ตลาดช่วงนี้กระแสหัวเขา
เกษตรต้องเป็นงัวสาวงัวเนี่ยครับ งัวเนี่ยครับงัวเนี่ยอ้วนขายได้ครับช่วงนี้ครับ
ไปได้ อืมจังตลาดเมื่อนี้เพิ่งก็ได้ขายกันหลายตัวอยู่เนาะ
ครับครับที่เป็นงัวเนี่ยหลายเอ้ยงัวสาวงัวสาวงัวเนี่ยใกล้ปีใหม่แล้วเขายีลงมาซื้องัวซื้อควายให้พ่อแม่เขาเลี้ยง
ครับ เอาบอกพี่น้องเนี่ยเพื่อพี่น้องอยากมาใช้บริการเชิญชวนอีกนะครับอ่ะ
ที่ตลาดนัดบ้านนาฝายครับ
ครับมือนะครับอยู่ใส่มือนะ
ก่อน มืออื่นมืออื่นนี่อยู่ตลาดไอ เอ้าจำตลาดเจ้าของไว้เลยนะ
<laughs> บ้านข่าว
บ้านขาว
ครับ
ตลาดบ้านขาว
ไปเจอเสียมาได้มือนะครับเนาะ
ครับผมมารถ
ไปเจอเสียมาได้นะครับมื้อนี้ก็เห็นหมาได้เสียมาได้เดินทางไปใส่ก็ปลอดภัย
ครับครับมาขอจินกาแฟน้ำก็ได้ก็เห็นหน้ามาขอจินกาแฟซื้อเอาครับ
อืม <laughs> ใจดีดอกเสียมาดอ่ะ
ครับใจดีผมว่าจะเอาตังค์ให้ผมไปซื้อให้ก็ได้หรอก
อืมอ่ะมันมันหมานเสียมาดขอบคุณหลายๆเดี๋ยวค่อยเจอกันไหมฮะว่ะ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ